น้องผ้าไหมเขินนะลูก สวัสดีค่ะ น้องผ้าไหมนะครับ วันนี้เดินทางมากับคุณพ่อคุณแม่กับแม่ป้า มาทานร้านโปรดนะครับนีโอซุกี้ตั้งแต่หนูเกิดมาใหม่ๆนะครับ ประมาณเดือนแรกสองเดือนหนูก็มาทานที่นี่แล้วนะคะ ไม่ได้มานานนะครับ อาหารก็คงจะอร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมลูกผ้าไหมมองกล้องหน่อยสิคะ นั่นเห็นไหมพี่ก็มาเสิร์ฟอาหารแล้วลูก เห็นไหมเดี๋ยวของน้องผ้าไหมก็มา เดี๋ยวพ่อจะป้อนหนูนะคะ ลูกทานเยอะๆ โอเค พร้อมหรือยังอะลูก พร้อมทานแล้ว เยี่ยมหรือยังอะลูก เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม โอเค หนูพร้อมจะทานแล้วใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวพ่อดูนะครับ นี่เห็นไหม มีเมนูอะไรบ้าง เห็นไหมครับลูก โอ้โห เมนู ของโปรดเลยลูก ผ้าไหมต้องทานเยอะๆนะคะลูก ได้ใช่ไหมลูก น่านมาแล้วข้าวมาแล้วลูก นี่ข้าวมาแล้ว ข้าวสวยร้อนๆ เดี๋ยวน้องผ้าไหมกินข้าวนะคะ เดี๋ยวพ่อจะป้อนนะลูกนะ โอเค